เกอร์สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เด็กน้อยหลานหลานป้อมค่ะบ่เคยกินซูชิพอดีลูกโต่งซื้อซูชิมาก็เลยสิให้หลานมากิน อ่าน้องพีนสวัสดีค่ะ หินสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขวัญไอ้จ้าสวัสดีครับ มากินซูชิกันเอาเอาแจกอาวุธ แจกอาวุธ แจกอาวุธจ้าเอาไหนจ้าเลือกเลยกินชิ้นไหน อ่ะอันนี้กับอันนี้เอาเลยลูกจิ้ม เอามาจิ้มซอสเอามาจิ้มซอส มันเป็นรสชาติแนวไหน เอาอย่า
อู้ หล่น
เบิ้งกระป๋อง
จำว่าเป็น
จำบ่เป็นอ่ะ อาจารย์อ่ะโอ้โน อ่ะอ่ะ อ่ะเป็นยังไง เอา
เอามือจับสิเอามือจับ
เอามือจับ เอามือจับเอามือจับ
มือจับเออ
ขอนแสบบ่ หินแสบบ่หินแสบบ่โอ๊ยเอามือจับ
จับมือจับมือจับ
เอามือจับ เอามือหลอด เอามือหลอด เอามือหลอดเอานี่มา
จับมือเออจิ้มจิ้ม
เอานี่มา
อ่าใส่
อ่ะกินกินกินไปก่อนกินไปก่อน
ใส่ จิ้มเนี่ยจิ้มเออจิ้มไอ้นี่ด้วย
กินคำใหญ่ๆเนี่ยผีมีน้ำเนี่ยผีมีน้ำ แซ่บบ่ แซ่บบ่ จ้าแซ่บบ่ ขวัญแซ่บบ่ หิน พี่น่ะพี่อย่าหลบหินสิ หินอยากกินวาซาบิแมันบ่ เอาบ่ เอามา เอาเอานี่จิ้มก่อน เอา
แหม
เป็นยังไงหินวาซาบิแซ่บบ่ลูก ฮะ แซ่บบ่วาซาบิ เย้ ขวัญแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก หินเอาอีกแน่วาซาบิคือจังบ่อยากกิน
จิ้มนี่จิ้มนี่เลย
อะ
อร่อยนะ
ค่ายบ่ทันเลย
ดาฟู
ต้องเอามือจับเลย
นี่เน่
หินเอามือจับเลย
กินสักอันเถอะ
เอาไว้ซาบิไหมแม่
แม่เอาวาซาบิแม่แม่กินโชว์กล้องหนูหน่อย
ปล่อย
อย่าจิตไม่กล้ากินหรอกวาซาบิ โอเคบ๊ายบาย ถ้าชอบกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ยัง
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปใส่ละไอหิน ไอหินจะเอาวาซาบิไปใส่ละ โอ้ยสิโตนหินเด้ หินมาหิน มาใส่มากินแบบบ่ใส่วาซาบิก็ได้ลูก
ก็หัว
แต่อย่างหัว